สวัสดีครับ อาจารย์ดำรงจินตศิริกูลแผนกเครื่องมือวัดและควบคุมวิทยาลัยเทคนิคระยองนะครับ วันนี้เรามาทดสอบตัว pressure transmitter นะ ตัวนี้นะครับ อ่า Anderson ก็เป็นแบบสองสายนะ ซึ่ง อ่าสัญญาณ output เป็นแบบ สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมแล้วก็เป็นแบบ Hart protocol ก็ตอนนี้เรามาดู manual นะนี่คือ ตัว manual ของมันเนาะอ่า Anderson Nickel พวกนี้ใช้ในงาน beverage นะ งานอาหาร ก็ ตัวก็จะมีความเป็นสแตนเลส เนาะเอ่อ นี่ก็คือสเปคมันเนาะ ตัวนี้เป็น range สามารถ ใช้งานได้ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสองบาร์นะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า range ของ การวัดอะนะ แล้วเรามาดู output เห็นไหม output ตัวเนี้ย analog นะสี่ถึงยี่สิบมิลลิแอมแล้วก็เป็น HART แล้วก็มีแบบ ไอ โอ Link นะ แต่ตัวนี้เป็นแบบ HART นะ เป็นแบบ HART protocol นะ อ่า นี่คือหน้าตาของมัน เนาะ อ่ะ เรามาดูสายไฟเนาะ การต่อแบบ HART protocol ตัวนี้ก็คือวงจรต่อมีขั้วหนึ่งกับขั้วสองก็คือบวกลบนะ ไฟยี่สิบสี่วิ่งเข้ามาเนาะ แล้วก็ออกมานะครับ ตรงนี้ก็ต้องมี R สองร้อยห้าสิบ โอห์มนะ ถ้าเกิดเราใช้งานใน loop ของ transmitter สองสายเนี่ย ต้องมี R สองร้อยห้าสิบ โอห์ม นะ เพื่อสร้าง impedance ของสัญญาณนะ ถ้าไม่มี HART protocol จะติดต่อไม่ได้ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นสไตล์พวก เอ็ม สิบสอง ปลั๊กนะ แต่ว่าตัวนี้เป็น terminal ต่อสายนะ เห็นไหมว่าอันนี้ก็เทียบเทียบสัญญาณเนาะ แล้วก็มันมี สาม รุ่นเนาะ รุ่นแบบ Analog ธรรมดา รุ่นแบบ ไอ โอ Link แล้วก็รุ่น Analog and HART รุ่นนี้เป็นรุ่น Analog and HART นะ ก็คือมีสัญญาณแบบ HART protocol ถ้าเกิดว่าเราดึงข้อมูลเนี่ยนะผ่านตัว HART Terminal นะ แล้วก็มีตัวของ Relay Output นะ นี่ขั้วสามขั้วสี่แล้วเป็น Relay Output ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ทำ alarm เนาะ อ่า ตอนนี้เรามาดู HART protocol ตัวนี้เป็น HART สี่เจ็ดห้า เนาะ อ่า สี่เจ็ดห้า Communication ตัวนี้ HART สี่เจ็ดห้า ก็เราเปิดเครื่องมา อันดับที่หนึ่งเราก็เข้าไปใน HART นะ HART ที่เราเชื่อมต่อนะ ก็ HART protocol เราก็ต้องไปเกาะขนานกับตัว transmitter นะตัวนี้ อ่า เข้ามาปุ๊บ ตอนนี้เข้าหน้าของ Home ก็จะมีค่า พี วี เนาะ ตอนนี้ไม่มีแรงดันเนาะ แล้วก็กระแสออก สามจุดเก้า เห็นไหม ก็คือ สามจุดเก้าหนึ่ง มิลลิแอมก็คือสัญญาณต่ำสุดนะ zero แล้วค่า range ที่ตั้งไว้ตอนนี้ก็คือ แอล อาร์ วี คือ ศูนย์ บาร์ แล้วก็ ยู อาร์ วี ก็คือ หนึ่ง บาร์เนาะ ถ้าเราเข้าไปดู device setup นะ ตอนนี้เข้าไปที่ basic setup นะก็คืออันดับที่หนึ่งเราต้องเข้าไปดู พี วี เนาะ พี วี ก็คือหน่วยเนาะเห็นไหมหน่วยของการวัดความดันเนาะขึ้นอยู่ว่าเราต้องการหน่วยอะไร นะเราตั้งหน่วยไหนบ้างเนาะอันนี้เราตั้งเป็นบาร์นะถ้าเกิดเราต้องการเป็นกิโลต่อตารางเซนติเมตรก็กิโล นะกิโล square cm เนาะอ่ะสมมติ enter เข้าไป อ่ะพอเราตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง send เนาะเพื่อบันทึกค่าลงไปใน transmitter อ่ะมันก็จะถามว่าใน loop คุณเนี่ยคุณโอเคใช่ไหมที่คุณต้องการเปลี่ยนค่าอ่ะพอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราเข้ามาดู rerange ก็คือเราจะตั้งย่านการวัดใหม่ อ่ะเมื่อกี้ที่เหมือนไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเนาะอ่า พี วี range นะถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นกิโลกรัม อ่ะวันนี้กิโลกรัมอ่ะสังเกตพอเปลี่ยนปุ๊บมันจะเป็น star อย่างนี้นะแสดงว่ายังไม่บันทึกค่าถ้าเรา send ปุ๊บมันถึงจะบันทึกค่าเนาะมันก็ถามว่า loop คุณเนี่ยโอเคไหมที่คุณต้องการเปลี่ยน range นะ อ่ะโอเค yes นะตกลง อ่ะโอเคไป อ่ะแล้วเรามาดู rerange อ้าวเมื่อกี้นี้เหมือนมันไม่เด้งอ้าวไม่เป็นไรตอนนี้ตอนนี้อยู่หนึ่งบาร์นะถ้าเกิดเราแก้สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะวัดที่สองบาร์เราก็เปลี่ยนเลขสองเนาะ อ่ะสองบาร์กด send อ่ะโอเค อ่ะทำไม disconnect เหมือนสายหลุด สายหลวม retry ดิ อ่าตอนนี้กลายเป็นสองบาร์แล้วถ้าเรากลับมา home ใหม่ไหมตอนนี้ พี วี ก็คือสองบาร์คราวนี้ถ้าถ้าเรามาดูกระแสสังเกตเห็นว่าตอนนี้กระแสออก ยี่สิบมิลลิแอมป์เพราะว่าเราวัดคร่อมความต้านทานสองร้อยสิบโอห์มเนาะเนี่ยเราวัดคร่อมความต้านทานสองร้อยสิบโอห์มมันก็จะแปลงเป็นหนึ่งโวลต์ถูกป่ะคราวนี้ถ้าเรามาดูทาง ตัวของเซนเซอร์เนาะเซนเซอร์ตัวนี้เป็นไดอะแฟรมเนาะอ่าถ้าเรากด นะกดสังเกตเห็นว่าก็จะขึ้นนะเห็นไหม อ่ะถ้าเราตั้งไว้สองบาร์เนาะถ้าเรากดไป ศูนย์จุดห้า ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าเห็นไหม นี่ อ่าไหมก็ต้องประมาณสองโวลต์นะอ่าถ้าเกิดว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าแสดงว่ามันใช้งานได้เนาะตัวนี้เป็น transmitter แบบ Hart อ่าโอเค